นี้วันที่สามสิงหาคม เริ่มจัดตั้งมูลนิธิฟ้ากัสซันฟ้ากัสซันฟาวเดชั่น นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พรุ่งนี้จะเอกสารไปยื่นท่านนายอำเภอและยื่นไปที่จังหวัดนะคะ งานแรกของมูลนิธิฟ้ากัสซันที่จะทำก็คือ จะสร้าง ทำเมรุเผาศพให้เมรุเผาศพผู้ป่วยโควิด เยอะแยะมากเลยจากโรงพยาบาลนครพิงค์ ที่ วัดพระนอนขอนตาลที่แม่ริมนะคะ ท่านเจ้าอาวาสพระอาจารย์ขาวค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะโทรไปคุยนะคะ สาธุสาธุอนุโมทนาขอบคุณโตจากประเทศแคนาดานะคะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนพยาบาลที่อยู่แคนาดา แล้วก็มีน้องเป็นหมออยู่โรงพยาบาลนครพิงค์ก็ ช่วยกระตุ้นนะคะ ให้ให้ฟ้าได้จดมูลนิธิขึ้นนี่เร็วกว่า เพราะคิดว่าหลายปีแล้วค่ะ จะทำมูลนิธิ ช่วยเหลือทำสำนักปฏิบัติธรรมให้เด็กนักเรียนยากจน ผู้ด้อยโอกาสทั้งหลาย แล้วก็จะให้ทางด้าน Health Education ความรู้ความสามารถที่จบทางด้านพยาบาลมาด้วยนะคะ แล้วก็ ช่วยทางด้านพุทธศาสนาทุกอย่างเท่าที่ช่วยได้ค่ะ งานแรกก็คือจะทำเมรุเผาศพ ใช้งบประมาณล้านแปดถึงสองล้านนะคะ ที่ วัด นอนขอนตาลที่แม่ริมนะคะ ท่านพระอาจารย์ขาวพรุ่งนี้จะไปเจรจานะคะหลังจากที่ยื่นเอกสารมูลนิธินะคะ เริ่มแล้วค่ะนะคะ เริ่มวันนี้ค่ะที่เริ่มเอกสารขอบคุณท่านนายอำเภอบ้านที่ท่านปลัดต่างๆนะคะ ที่มาช่วยในเรื่องงานเอกสารพรุ่งนี้จะไปยื่นแล้วค่ะวันเดียวเสร็จนะคะ ขอบคุณพนักงานกัสซันทั้งหมดนะคะ ที่ช่วยเรื่องโลโก้ทุกอย่างเลยค่ะนะคะ โลโก้ก็จะเป็นฟ้ากัสซันข้างล่างนี่ก็จะเป็น ภูเขานะคะ ข้างบนเป็นภูเขา ข้างบนนี่ก็จะเป็น เอ่อท้องฟ้านะคะ แล้วก็มีนางฟ้านะคะ ภูเขาความหมาย meaning ของโลโก้ก็คือ เอ่อฟ้าก็คือท้องฟ้าหรือนางฟ้านะคะ เอ่อฟ้าที่ไม่มีการให้ไม่มีที่สิ้นสุด ส่วน เอ่อภูเขาก็หมายถึงความมั่นคง ความแข็งแกร่ง นะคะ ยื่นยงมั่นคง นะคะ ก็เป็นความหมายที่ดีนะคะ กัสซันความหมายของฟ้า ฟ้ากัสซันฟาวเดชั่น กัสซันคือภูเขา ความหนักแน่นความมั่นคง ความคงทนต่างงานสูงรู้สึกถึงความแข็งแกร่ง นะคะ กัสซันภูเขาแผ่นฟ้า เหมือนมีรากฐานมั่นคงรองรับฟ้าหมายถึงนางฟ้าหรือท้องฟ้า นางฟ้าหมายถึงเปรียบเสมือนสตรีที่มีร่างกายจิตใจงดงามวินัยผู้ให้ ท้องฟ้าหมายถึงความฟ้า ความฟ้างใหญ่ที่ไม่มีที่สิ้นสุด การให้ที่ไม่มีขอบเขตไม่มีที่สิ้นสุด สีเขียวการเจริญเติบโตความมีชีวิตอุดมสมบูรณ์งอกงาม สีขาวความสะอาดความบริสุทธิ์ความมีเมตตา ดอกบัวหมายถึงดอกไม้ที่บูชาทางพุทธศาสนา ฉะนั้นมาโยงใย การโลโก้ก็คือการเป็นผู้ให้ที่ไม่มีขอบเขต ความมีเมตตา ท้องฟ้าอันสวยงามที่กว้างใหญ่นะคะ แล้วก็มีภูเขาอันมั่นคงรองรับ เพื่อให้ฟ้ากัสซันมูลนิธิฟ้ากัสซัน ได้ช่วยเหลือคนอยู่แบบยั่งยืนตลอดไปนะคะ ก็สาธุอนุโมทนาบุญนะคะ ทุกคนที่ได้ ร่วมบริการก่อตั้งวันที่สามสิงหานะคะ เดือนหน้าก็สามกันยาวันเกิดน้องบูมครบ เอ่อยี่สิบ สอง ยี่สิบสาม เข้ายี่สิบสาม ยี่สิบสองเต็มนะคะ น้องบูมก็จบปริญญาโท เดี๋ยวก็จะมาสานต่อ น้องบูมชื่อกัสซันนะคะ แม่ก็ตั้งมูลนิธิฟ้ากัสซันไว้เพื่อสานต่อให้น้องบูม จบปริญญาโทจากอังกฤษแล้วปีนี้จะต่อด็อกเตอร์แล้ว แล้วก็ได้ประสานต่อ เริ่มมาทำงานมาสานต่อ ทั้งสนามกอล์ฟกัสซัน แล้วก็มูลนิธิฟ้ากัสซัน เพื่อได้ช่วยเหลือผู้ยากจนช่วยเหลือพวกภัยพิบัติธรรมชาติยามโควิดนะคะ ช่วยเหลือพุทธศาสนาให้คงสืบต่อไปช่วยเหลือฐานรากของประเทศชาติก็คือพวกเยาวชนหรือว่าผู้หญิงที่มีปัญหามีอะไรเงี้ยนะคะ ทางมูลนิธิพอที่จะช่วยอะไรได้ ก็จะเต็มที่นะคะ ชีวิตเหลือน้อยนิดขอทำสิ่งดีๆ เอาไว้ทิ้งไว้กับผืนแผ่นดินทั้งเชียงใหม่และลำพูนนะคะ ลูกพระแม่จามเทวีท่านครูบาศรีวิชัยที่มาจบจากมหาลัยเชียงใหม่นะคะ ก็จะมาขอทำสิ่งดีๆทิ้งไว้กับทางภาคเหนือค่ะ สาธุสาธุนะคะ นี่ พรุ่งนี้เตรียมไปจดมูลนิธิฟ้ากัสซัน ฟ้ากัสซันฟาวเดชั่น สามสิงหาเริ่มเตรียมเอกสาร เดือนหน้าสามกันยาวันเกิดน้องบูมแล้ว ก็จะไปจดมูลนิธิฟ้ากัสซัน อืม อืม หน้าแรก หน้าแรกก็จะเป็น คำขอจดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิ นี่ นางสาวพรหมพร เอี่ยมจิตเมตตา ใช้ที่อยู่ แปดสิบแปด หมู่เจ็ด ขอทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิ นี่พรหมพร เอี่ยมจิตเมตตา ยื่นคำขอ สื่ออนุญาตใช้สถานที่ ใช้ แปดสิบแปด หมู่เจ็ด ตำบลบ้านธิ นี่ที่อยู่ของมูลนิธิ ฟ้ากัสซัน โฉนดที่ดินนี่ ตั้งอยู่ที่ แปดสิบแปด หมู่เจ็ด โฉนดที่ดินฉบับนี้ สองฉบับเนี่ย โฉนดที่ดิน แผนที่ ตั้งอยู่ที่กัสซันเลกาซี่กอล์ฟคลับ อืม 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 จดปุ๊บ รายงานการประชุม ผู้เข้าร่วมประชุมวันนี้มีนางสาวพรหมพร เอี่ยมจิตเมตตา นายกษัตริย์เลิกโพ นายประวิตร ลังโพ นางสาวเพ็ญนรินทร์ นายแพทย์ประชากัญญาประสิทธิ์ นะ อืม รายงานการประชุม สิบสามจุดศูนย์เก้า วันที่เลิกดี นางสาวพรหมพร วันที่สามสิงหา เป็นประธานการที่ประชุม เชิญคณะกรรมการประชุมหารือจัดตั้งมูลนิธิฟ้ากัสซัน มอบหมายนางสาววรรณภาสิงห์เป็นผู้กรรมการมติประชุมเป็นเจ้าการ พิจารณาร่างข้อบังคับมูลนิธิฟ้ากัสซันดังนี้ อืม อืมอันต่อไปจะร่างข้อบังคับ นี่ร่างข้อบังคับ มูลนิธิชื่อมูลนิธิ ฟ้ากัสซัน เครื่องหมายมูลนิธิ เป็นเครื่องหมาย เครื่องหมายมูลนิธิ เป็นเครื่องหมายดอกบัว เป็นโลโก้ คล้ายๆดอกบัว แล้วก็ ตรงกลางนี่ก็จะเป็นภูเขา ภูเขาเหมือนภูเขา มีนางฟ้าอยู่ข้างบน สีเขียวๆเป็นดอกบัว นี่นี่เป็นท้องฟ้า มีภูเขาอยู่ข้างล่าง ภูเขากับท้องฟ้า ความหมายหรือเครื่องหมายมูลนิธิ กัสซัน หมายถึงภูเขาความหนักแน่นความมั่นคง คงทนตระหง่านสูงและลึก รู้สึกถึงความแข็งแกร่ง เสมือนมีรากฐานที่มั่นคงรองรับ ฟ้าหมายถึงนางฟ้าหรือท้องฟ้า นางฟ้าหมายถึงเปรียบเสมือนสตรีที่มีร่างกายและจิตใจงดงาม มีเมตตาเป็นผู้ให้ ท้องฟ้าหมายถึงความกว้างใหญ่ที่ไม่มีที่สิ้นสุด การให้ที่ไม่มีขอบเขตและไม่มีที่สิ้นสุด สีเขียวหมายถึงการเจริญเติบโตความมีชีวิตความอุดมสมบูรณ์การเจริญงอกงาม สีขาวหมายถึงความสะอาดความบริสุทธิ์แสงสว่างความมีเมตตา ดอกบัวหมายถึงดอกไม้ที่ใช้บูชาพุทธศาสนา ฉะนั้นอันนี้เป็นวัตถุประสงค์หรือความหมายของมูลนิธิฟ้ากัสซัน นะคะ วัตถุประสงค์ที่จดไว้ก็มี อันที่หนึ่ง นะคะ ความหมายเหมือนกับโลโก้ เพื่อพัฒนาส่งเสริมผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสผู้พิการผู้พิการผู้มีปัญญาทางจิตให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและส่งเสริมบทบาทสิทธิสตรี อันที่สองเพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมขั้นพื้นฐานให้แก่เด็กและเยาวชนไทย อันนี้ก็คือจะไปสืบสานต่อ ทำไอสถานปฏิบัติธรรมให้เด็กนักเรียนยากจนและผู้หญิงได้เรียนวิชาศีลธรรม และจะเอาครูที่เกษียณแล้วแต่ยังมีความรู้ความสามารถหรือเพื่อนๆพยาบาลที่อายุหกสิบเกษียณแล้ว แต่ยังมีความรู้ความสามารถมาสอนเรื่องศีลธรรม ให้เด็กนักเรียนเด็กยากจนที่มาเรียนเป็นหมู่คณะ แล้วก็ เออ ให้เรียนรู้ด้านศีลธรรมเบื้องต้นแบบที่คุณฟ้าได้เคยเรียนกับท่านปัญญาณเทพภิกขุตอนอยู่ศึกษานารีจากวัดชลประทานรังสิต ปัจจุบันศาสนาพุทธ ถ้าเด็กพ่อแม่ไม่เข้าวัด ลูกๆก็ไม่รู้ว่าธรรมะและศีลธรรมคืออะไร ฉะนั้นก็อยากให้มูลนิธิเนี่ยมีจุดเริ่มต้นมีสถานปฏิบัติธรรมมีห้องให้เด็ก ได้มาเรียนวิชาศีลธรรมอย่างน้อยนักเรียนมาเป็นคณะ เอ่ออาทิตย์ละชั่วโมงก็ยังดี เพราะว่าการหล่อหลอมจิตใจให้เด็กมีศีลธรรมคุณธรรมขั้นพื้นฐานตั้งแต่เด็กเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นฐานของการทำความดีเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต ข้อ สี่จุดสาม เพื่อสร้างทำนุบำรุงพุทธศาสนาและพุทธศาสนาให้ยั่งยืนตลอดไป เช่น เอ่อครั้งแรกนี่ก็จะไปทำ ที่เมนที่วัด เอ่อลิขิตนะวัดพระนอนขอนตาลที่แม่ริมนะ ที่โตบอกมานะอยากจะไปทำมูลนิธินี้ไอ้ เมนเผาศพเพื่อ ไอ้ศพผู้ป่วยโควิดจากโรงพยาบาลตอนนี้มากมายนะจะได้ช่วย